สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปาริฉัตร โตมี นิสิตสาขาวิชาการบริหารการศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร ขอนำเสนอผลการวิจัยเรื่องทักษะของผู้บริหารสถานศึกษาในศตวรรษที่ 21 ที่ส่งผลต่อการบริหารงานวิชาการของโรงเรียน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต 3 ทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 ได้รับความสนใจว่าสามารถเป็นเครื่องมือในการใช้ชีวิตอยู่ในโลกยุคโลกาภิวัตน์ได้อย่างราบรื่น ทั้งในด้านการสร้างความเข้าใจในสภาวะการเปลี่ยนแปลงของโลก และธรรมชาติที่มีความแปรปรวน ส่วนการบริหารงานวิชาการก็มีความสำคัญเป็นอย่างมาก อีกทั้งยังพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว จึงทำให้เกิดสภาพความเหลื่อมล้ำกันอย่างมากที่สุด จนเกิดวิกฤตด้านวิชาการระหว่างสถานศึกษาในเมืองกับชนบท ดังนั้นหากงานวิชาการในด้านนั้นด้อยคุณภาพ ก็จะส่งผลต่อพฤติกรรมในเรื่องนั้นให้บกพร่องตามไปด้วย จากรายงานประจำปี 2563 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต 3 ด้านการประเมินผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หรือ NT และการทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติขั้นพื้นฐานของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 หรือ ONET มีคะแนนผลสอบเฉลี่ยของเขตพื้นที่ต่ำกว่าคะแนนเฉลี่ยของสพฐ และคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ การบริหารงานวิชาการมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากการบริหารวิชาการถือเป็นหัวใจสำคัญของสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษาควรให้ความสำคัญกับงานวิชาการเป็นลำดับแรกๆ ซึ่งผู้บริหารสถานศึกษาควรที่จะมีความรู้ความสามารถ และทักษะที่จะสามารถทำให้สถานศึกษาประสบความสำเร็จ บรรลุเป้าหมายตามที่วางไว้ ผู้วิจัยจึงสนใจที่จะศึกษาทักษะของผู้บริหารสถานศึกษาในศตวรรษที่ 21 ที่ส่งผลต่อการบริหารงานวิชาการของโรงเรียน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต 3 วัตถุประสงค์ของการวิจัย เพื่อสร้างสมการพยากรณ์ของทักษะของผู้บริหารสถานศึกษาในศตวรรษที่ 21 ที่ส่งผลต่อการบริหารงานวิชาการของโรงเรียน ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต 3 วิธีดำเนินการวิจัย ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง ประชากรคือโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต 3 ปีการศึกษา 2564 จำนวน 163 โรงเรียน กลุ่มตัวอย่างจำนวน 103 โรงเรียน โดยมีผู้ให้ข้อมูลโรงเรียนละ 2 คน รวมทั้งสิ้น 206 คน ประกอบไปด้วยผู้บริหารสถานศึกษาจำนวน 103 คน และหัวหน้าฝ่ายวิชาการจำนวน 103 คน เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยครั้งนี้คือแบบสอบถามลักษณะเป็นมาตรประมาณค่า 5 ระดับ แบ่งออกเป็น 3 ตอนประกอบด้วยตอนที่ 1 ถามเกี่ยวกับสถานภาพของผู้ตอบแบบสอบถาม ลักษณะเป็นแบบสอบถามตรวจสอบรายการ 2 สอบถามเกี่ยวกับทักษะของผู้บริหารสถานศึกษาในศตวรรษที่ 21 แบ่งออกเป็น 5 ทักษะ ตอนที่ 3 ถามเกี่ยวกับการบริหารงานวิชาการของโรงเรียน แบ่งออกเป็น 7 ด้าน การสร้างและหาคุณภาพเครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูล 1. ศึกษาเอกสารทางวิชาการทฤษฎีและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง 2. กำหนดกรอบแนวคิดในการวิจัยและนิยามศัพท์เฉพาะ 3. สร้างแบบสอบถามชนิดมาตรประมาณค่า 5 ระดับ แล้วนำไปเสนออาจารย์ที่ปรึกษาและนำมาปรับปรุงแก้ไข 4. ตรวจสอบความตรงเชิงเนื้อหา โดยนำแบบสอบถามเสนอผู้เชี่ยวชาญจำนวน 3 คน ได้ค่า IOC อยู่ในระหว่าง 0.67 ถึง 1.00 5. นำแบบสอบถามไปทดลองกับผู้บริหารสถานศึกษา และหัวหน้าฝ่ายวิชาการโรงเรียน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต 3 ที่ไม่ใช่กลุ่มตัวอย่างจำนวน 30 คน 6. ปรับปรุงแก้ไขข้อคำถามให้สมบูรณ์ และนำไปใช้เก็บข้อมูลต่อไป การเก็บข้อมูล 1. ผู้วิจัยเก็บข้อมูลจากกลุ่มตัวอย่างด้วยวิธีการสร้างแบบสอบถามด้วย Google Form จำนวน 206 ฉบับ 2. ผู้วิจัยดำเนินการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อสร้างสมการพยากรณ์ของทักษะผู้บริหารสถานศึกษาในศตวรรษที่ 11 ที่ส่งผลต่อการบริหารงานวิชาการของโรงเรียน ผลการวิเคราะห์เกี่ยวกับทักษะของผู้บริหารสถานศึกษาในศตวรรษที่ 11 ในภาพรวมอยู่ในระดับมากที่สุด ค่าเฉลี่ยเท่ากับ 4.52 เมื่อพิจารณารายด้าน พบว่าทักษะที่มีค่าเฉลี่ยสูงที่สุดคือทักษะการทำงานเป็นทีม อยู่ในระดับมากที่สุด ค่าเฉลี่ยเท่ากับ 4.70 ทักษะที่มีค่าเฉลี่ยต่ำที่สุดคือทักษะการสื่อสารอยู่ในระดับมาก ค่าเฉลี่ยเท่ากับ 4.34 ผลการวิเคราะห์เกี่ยวกับการบริหารงานวิชาการของโรงเรียนในภาพรวมอยู่ในระดับมากที่สุด ค่าเฉลี่ยเท่ากับ 4.52 เมื่อพิจารณารายด้าน พบว่าด้านที่มีค่าเฉลี่ยสูงที่สุดคือด้านการวัดผลประเมินผลทางการศึกษา อยู่ในระดับมากที่สุด ค่าเฉลี่ยเท่ากับ 4.58 ด้านที่มีค่าเฉลี่ยต่ำที่สุดคือด้านวิจัยเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาอยู่ในระดับมาก ค่าเฉลี่ยเท่ากับ 4.38 ผลการวิเคราะห์ความสัมพันธ์ระหว่างทักษะของผู้บริหารสถานศึกษาในศตวรรษที่ 21 กับการบริหารงานวิชาการของโรงเรียน ความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรพยากรณ์กับตัวแปรเกณฑ์ มีค่าสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์แบบเพียร์สันอยู่ในระดับสูง มีค่าเท่ากับ 0.724 ถึง 0.846 มีระดับนัยสำคัญทางสถิติที่ .01 เมื่อพิจารณารายคู่พบว่าตัวแปรพยากรณ์มีความสัมพันธ์กับตัวแปรเกณฑ์ โดยคู่ที่มีความสัมพันธ์มากที่สุดคือทักษะการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการสื่อสาร กับการบริหารงานวิชาการของโรงเรียนมีค่าเท่ากับ 0.846 และคู่ที่มีความสัมพันธ์น้อยที่สุดคือทักษะการแก้ปัญหากับการบริหารงานวิชาการโรงเรียน มีค่าเท่ากับ 0.823 และเมื่อพิจารณาเฉพาะความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรพยากรณ์ พบว่ามีค่าสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์แบบเพียร์สันมีค่าเท่ากับ 0.648 ถึง 0.927 มีระดับนัยสำคัญทางสถิติที่ .01 โดยคู่ที่มีความสัมพันธ์กันมากที่สุดคือทักษะการแก้ปัญหากับทักษะการคิดวิเคราะห์ และความคิดสร้างสรรค์มีค่าเท่ากับ 0.927 และคู่ที่มีความสัมพันธ์กันน้อยที่สุดก็คือ ทักษะการสื่อสารกับทักษะการทำงานเป็นทีมมีค่าเท่ากับ 0.648 ผลการวิเคราะห์การถดถอยพหุคูณแบบขั้นตอน พบว่าตัวแปรพยากรณ์ ทักษะการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการสื่อสาร ทักษะการคิดวิเคราะห์ และความคิดสร้างสรรค์ และทักษะการสื่อสาร มีค่าสัมประสิทธิ์การถดถอยของตัวแปรพยากรณ์ อยู่ในรูปแบบคะแนนดิบเท่ากับ .442 .338 และ .128 ตามลำดับ มีค่าสัมประสิทธิ์การถดถอยของตัวแปรพยากรณ์ในรูปคะแนนมาตรฐานเท่ากับ .462 .353 และ .136 ตามลำดับ มีค่าสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์พหุคูณเท่ากับ .884 มีค่าอำนาจพยากรณ์ได้ร้อยละ 72.20 มีความคลาดเคลื่อนมาตรฐานพยากรณ์เท่ากับ .225 และค่าคงที่ของสมการพยากรณ์อยู่ในรูปคะแนนดิบเท่ากับ .425 ซึ่งสามารถเขียนสมการพยากรณ์ทักษะของผู้บริหารสถานศึกษาในศตวรรษที่ 21 ที่ส่งผลต่อการบริหารงานวิชาการของโรงเรียน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต 3 ในรูปคะแนนดิบและคะแนนมาตรฐานตามลำดับดังที่เห็นในภาพนะคะ ผลการวิเคราะห์การถดถอยพหุคูณแบบขั้นตอน พบว่ามีความสอดคล้องกันในส่วนของตัวแปรพยากรณ์ที่สามารถทำนายการบริหารงานวิชาการของโรงเรียนได้ 3 ตัวแปร ได้แก่ทักษะการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการสื่อสาร ทักษะการคิดวิเคราะห์และความคิดสร้างสรรค์ และทักษะการสื่อสาร ทักษะการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการสื่อสารส่งผลต่อการบริหารงานวิชาการของโรงเรียน ทั้งนี้อาจเป็นเพราะปัจจุบันเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันอย่างมาก รวมไปถึงสถานศึกษาเช่นเดียวกัน ทักษะการคิดวิเคราะห์และความคิดสร้างสรรค์ส่งผลต่อการบริหารงานวิชาการของโรงเรียน ทั้งนี้อาจเป็นเพราะการบริหารงานวิชาการของโรงเรียน มีการคิดวิเคราะห์ข้อมูล สภาพปัญหาสถานการณ์ และการหาสาเหตุของปัญหาได้อย่างรวดเร็ว อีกทั้งมีความคิดสร้างสรรค์ เปิดใจรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากผู้ร่วมงาน มาใช้ในการพัฒนางานและส่งเสริมให้ครูคิดนอกกรอบได้อย่างสร้างสรรค์ ซึ่งสอดคล้องกับ NASSP และโรบินสัน ทักษะการสื่อสารส่งผลต่อการบริหารงานวิชาการของโรงเรียน ทั้งนี้อาจเป็นเพราะการบริหารงานของผู้บริหารนั้นจำเป็นต้องมีการสื่อสารทั้งกับผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน และผู้ใต้บังคับบัญชา เพื่อให้เกิดความเข้าใจตรงกันและงานบรรลุวัตถุประสงค์ ซึ่งสอดคล้องกับโทนี่ แวงเกอร์ และ NASSP ข้อเสนอแนะในการนำผลการวิจัยไปใช้ จากการศึกษาพบว่าทักษะทั้ง 3 ทักษะส่งผลต่อการบริหารงานวิชาการของโรงเรียน ดังนั้นผู้บริหารทางการศึกษาและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ควรมีการพัฒนาทักษะดังกล่าวให้แก่ผู้บริหารสถานศึกษา อีกทั้งผู้บริหารสถานศึกษาควรมีการพัฒนาตนเองให้มีทักษะต่างๆ ที่กล่าวข้างต้น เพื่อพัฒนางานวิชาการของโรงเรียนให้ดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพ ข้อเสนอแนะในการทำวิจัยครั้งต่อไป 1. ควรมีการศึกษาเรื่องปัจจัยที่ส่งผลต่อการบริหารงานวิชาการของโรงเรียน 2. ควรมีการศึกษาเรื่องแนวทางการพัฒนาการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการสื่อสารของผู้บริหาร ขอบคุณค่ะ